ว้าว Counter-Strike หนึ่งจุดหก fan-made ซะด้วย รอโหลดมา What the fuck? Minecraft City เคยเล่น เจอเคาน์เตอร์ เออผมไม่เข้าใจ ใคร เอาไอ้เหี้ยมึงไม่บอกกูเลยเหรอ ต้องการปืน ไม่รู้ใช้ปืนนี้ไปก่อนอะ เย่ยิงโดนด้วยสุดยอด เฮ้ย เปล่าเปล่าเปล่า เฮ้ยโยกงั้น โอเคถามเป็นยังไงบ้างแสบตูดไหมล่ะ เฮ้ย อืม กูช็อตมีไก่ I don't know เฮ้ย ใครตายอ่ะ ตอนนี้มันดูเดือดมากเลยนะเนี่ย ไม่ได้ไหนก็มีแต่เสียงปืนนั่นแหละ กูไม่ได้ยิงสักตัวกูยิงสองตัวเอง เยอะ มึงจะขอภาคนี้ดีนะ เสียงปืนแม่งโคตรเดือดอะแต่แม่งก็ไม่รู้มันอยู่ไหน แถวๆเนี้ยลงไปข้างล่างเหรอ ว่าไม่ใช่อะ มันไม่ใช่ แถวนั้นปะที่มีสองเห็นมีสองตัว ไปแจมหน่อยครับไปแจมหน่อย ควายที่หมายิงแค่ตัวเดียวไม่เป็นนะนะ มีข้างบนอีกเหรอ แค่นั้นแหละไม่มีอะไรมาก โง่ โง่กันมาก เออ เอ็ม สาม เหรอ เอ็ม พี ไฟว์ ผมชอบ ใช้ในเกมอื่น โอ้ยเจ็บใจเย็นใจเย็นผมไม่มีอาวุธแล้ว ผมน่าจะหมดแล้วแหละ ฮะ บักอะไรอ่ะ พระที่โอ้ยใครยิงอยู่ มึงเหรอ โอ้ ใครจะโอ้ไป อายุซีเรียส โอ้ เหี้ยโอ้ยมันตะกี้ ตกใจเหี้ยแล้วก็ไม่วิ่งตามกันอยู่ ก็ กูอันนี้เหี้ย กูเกมนี้ไม่ใช่เกมยิงปืนธรรมดาแล้วแหละมันคือเกมตลก ไม่มีดอก เอ้ยเอ้ยเอ้ยโบโบโบ เอ้ยไก่ มันก็กระโดดจริงอ่ะ โอ้โหเจ็บด้วย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย กูจะเล่นเกมใครเครียดแต่กูเครียดกันเองแบบนี้ กูโคตรเครียดเลย นี่อะไรวะ อ่าเจอปืนในตำนานแล้วไอ้เหี้ย อ้าง กูกาดยิงเมื่อก่อนอ่ะกาดยิงแบบเนี้ย เกียร์กระสุนเท่าไหร่ไม่หมดอ่ะ ใช้ไม่เคยได้เลย มันไปทางนั้นผมรู้ว่าอยู่ทางนั้นแหละ มึงโง่ให้กูยิงไง โง่ชิบหาย ควายล้วนๆไม่มีวัวผสม เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว fuck ไง เห็นเหรอ เห็นกูเหรอมึงทำเหี้ยอะไรของมึงอยู่น่ะ สุ่มได้นะซุ่มยิงอ่ะ เราต้องมาเราต้องมาคนแรกก่อนตรงนี้ เฮ้ย what the fuck เฮ้ยไอ้ไก่ไก่ เมื่อก่อนจะมีเกมหนึ่งคล้ายๆแบบนี้มันไม่ใช่ ซี เอส จี โอ อ่ะ มันเป็นซอมบี้มอซอมบี้คล้ายๆนะ แล้วมันก็ถูกลบไปเพราะกูกูก็ไม่รู้สาเหตุเอ้ยอะไร เฮ้ยมึงเห็นกูได้ไง มึงนี่ไม่ใช่มนุษย์นะเนี่ย <laughs> ไปไอ้เหี้ยโคตรฮาเลย